กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PC Gamer TV นะครับผมวันนี้นะครับผมก็ตามปกคลิปเลยนะครับผมจะมาสอนทุกคนสร้างห้องเล่นโหมดออนไลน์นะครับผมทุกคนวิธีการสร้างห้องเนี่ยจะสร้างไงนะครับผมเราถึงจะสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะครับผม ก็ให้ทุกคนนะครับผมดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทุกคนโอเคก็ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมน้องๆเนี่ยจะต้องสมัครบัญชี FR Legends ก่อนนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้น้องๆนะครับผมมาที่ เมนูนี้นะครับผมที่มันเขียนว่า Multiplayer นะครับผม สำหรับ คนที่กดเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้านี้ขึ้นมานะครับผมซึ่งมันจะให้เรานะครับผมเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมว่าเราจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับผมซึ่งสีที่มันขึ้นมานะครับผมมันจะบ่งบอกถึงความเสถียรของเซิร์ฟนั้นนะครับผมซึ่งถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยแสดงว่าเซิร์ฟนั้นมีความเสถียรมากนะครับผมถ้าเป็นสีเหลืองแสดงว่าเซิร์ฟนั้นมีความเสถียรระดับกลางๆนะครับผมถ้าเซิร์ฟนั้นมีสีส้มนะครับผมแสดงว่า มีความเสถียรที่น้อยมากๆนะครับผมซึ่งพี่ไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นนะครับผม ก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเล่นเซิร์ฟที่มันเป็นสีเขียวนะครับผมเพราะมันจะเล่นแบบไม่ lag นะครับผม ก็ให้น้องๆนะครับผมเลือกเซิร์ฟมา1เซิร์ฟนะครับผมหลังจากนั้นก็กดโอเคได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมมันจะขึ้นเมนู3เมนูนี้ขึ้นมานะครับผม เมนูตัวแรกนะครับผมมันก็คือเมนูเซิร์ฟเวอร์เมื่อกี้นั่นแหละทุกคนก็คือถ้ากดเข้าไปมันจะให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์เหมือนที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นแล้วเบื่อนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนเซิร์ฟได้นะครับผม ส่วนเมนูที่2นะครับผมก็คือเมนูล็อบบี้นะครับผมเมนูนี้นะครับผมจะเป็นเมนูสำหรับการที่เราเข้าไปร่วมเล่นหรือว่าเข้าไปร่วมจอยกับเพื่อผู้เล่นที่สร้างห้องไว้แล้วนะครับผมหรือเพื่อนๆอยากจะสร้างห้องเองก็ได้นะครับผม สามารถกดเข้าไปที่เมนูนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนเมนูสุดท้ายนะครับผมเมนูที่3นะครับผมก็คือเมนูการ drift รถ battle กับผู้เล่นในเซิร์ฟนะครับผมซึ่งทางระบบตัวเกมเนี่ยจะทำการสุ่มให้เราเองนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปหาอยู่นะครับผมระบบจะสุ่มให้เองอัตโนมัติเลยนะครับผม แต่คลิปนี้นะครับผมพี่จะมาสอนทุกคนสร้างห้องนะครับผมโอเคให้ทุกคนกดที่ เมนูล็อบบี้ได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมมันจะขึ้นเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับผม ทุกคนมี2อย่างให้เลือกนะครับผมก็คือ1เลยนะครับผมน้องๆจะสามารถเลือกเล่นนะครับผมหรือว่าเลือกร่วมเล่นร่วมจอยกับผู้เล่นที่สร้างห้องไว้แล้วนะครับผมกับ2นะครับผมทุกคนจะสร้างห้อง เองนะครับผมโดยที่ให้คนอื่นเข้ามาร่วมเล่นก็ได้นะครับผมหรือว่าสร้างห้องส่วนตัวก็ได้นะครับผมซึ่งถ้าน้องๆอยากจะสร้างห้องนะครับผมก็ให้น้องๆกดที่คำว่า create นะครับผม หลังจากที่น้องๆกดเข้ามานะครับผมมันจะขึ้นเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับผมซึ่งการสร้างห้องนะครับผมจะมี3ตัวเลือกนะครับผมตัวแรกนะครับผมจะเป็นการสร้างห้องแบบให้ผู้เล่นอื่นนะครับผมสามารถเข้ามาร่วมจอยได้นะครับผมโดยที่ เรานะครับผมไม่ต้องตั้งรหัสผ่านนะครับผม2นะครับผมเป็นการสร้างห้องแบบ Battle นะครับผมก็เป็นการ เล่นแบบคล้ายๆกับที่พี่อธิบายไปข้างต้นนะครับผมแต่อันนี้เป็นการสร้างห้องขึ้นมาเองนะครับผม3นะครับผมเป็นการสร้างห้องแบบส่วนตัวนะครับผมก็คือเป็นการสร้างห้องแบบเล่นส่วนตัวกับเพื่อนๆนะครับผมแค่ทุกคน ตั้งชื่อห้องนะครับผมแล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนอีกคนเนี่ยนะครับผม เข้าหาห้องนะครับผมชื่อห้องที่ทุกคนตั้งไว้แล้วก็ใส่รหัสผ่านให้ตรงกับที่ทุกคนตั้งนะครับผมก็แค่นั้นก็เล่นได้แล้วนะครับผมส่วนหน้าต่างการเข้ามาเล่นในเกมก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคน ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการเข้ามาเล่นโหมดออนไลน์หรือว่าสำหรับวิธีการสร้างห้องเล่น โหมดออนไลน์กับเพื่อนนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมก็พี่ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม